ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมิมากทิพย์ภาคยาขึุนหมดสิน้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเราจิตยานทั้งหลายนะในพื้นที่ภาคก,กลางทั้งหลายนะในกรุงเทพมหานครปริมณฑลทั้งหมดสิน้นนะะเจ้ากรรมในเวรกุณิกรรมทั้งหลายนะขององค์มหาบร,รมีทุกๆพระองค์นะที่เกี่ยวข้อง กับการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนะใดๆก็ตามทั้งหมดนะสิ้น,เ,นเราอสุรกายเราสัตว์นรกทั้งหลายนะแล้วก็ทุกหมู่เราชั้นภูมินะในกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหลายภาคกลางทั้งหลาย,น,ยน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขามากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสาราหนังัจฉามิธรรมังสารานังัจฉามิสังขังสาราหนังัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสาราหนังัจฉามิ ทุติยามปิธรรมมังสารนังขจามิทุติยามปิสังขังสารนังขจามิตติยามปิพุทธังสารนังขจามิตติยามปิธรรมมังสารนังขจามิตติยามปิสังขังสรนังขจามิตตาม,ามูเหลา่าข้าพเจ้าทั้งหลายมูเหล่าสัพสัตทั้งหลาย หมูลาแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตลอดจนถึงบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายจะด้วยดีหรือไม่ก็ตามท<ะ>ั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบใน,ท,บในทุกๆภาคส่วนในทุกพบทุกาชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรขอน้อมถวายซึ่งมหาสังฆทานะตูปัจจัยธยาทานทั้งหลาย ีลานเพสัตทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายที่เป็นกำลังในการโปรดสัตว์อธิวาสนาบรารมีทั้งหลายขอน้อมถวายแด่คุณพระรัตนตรยัยแด่องคุณพุทธ,มทธ,ะ,ทธะมหาพุทธะพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธะ พระมหาปัจเจกพุทธะพระอาหารหันต์พระมหาอรหันต์อริยเจ้าอาริยสงฆ์อริยบุคคลทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลายทุกทุกภาคส่วนหน่อนเนื้อพุทธางกูลทั้งหมดทั้งสิน้นจะก,กี่ยุกี่สมัยก็ตามกี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้าขอน้อมถวายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งในภาคหยาบและภาคทิพย์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิขอโปรดทรงรองรับในมหาสังฆทานแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนัการบ,บัดนี้ด้วยเถินและด้วยพตาตไยจีวรทั้งหลายเหล่านี้ขอให้องค์มหาบาร,รมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธานในการสละออกบวชแห่งมูเหล่าข้าพเจ้าและบริวารทั้งหลายจิตยานทั้งหลายตลอดจนถึงเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกมูเหล่าชั้นภูมิในทุกภพทุกชาติท,กกาทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรนนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายบริวาที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายและบุพการีผู้มีคุณทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณพึงมีส่วนในการถวายมหาสังฆทานของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ และในทุกๆครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตหรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วนในทุ่วกันไปตลอดกาลนานเธอโสโสขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานมูเหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัตธรรมแด,มแด่คุณพระรัตนตรยัยและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาปรมีกรรมใดใดที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิฆะลบหลูดลหล่ดูหมิน่นกดขี่ขมเหงล้อเล่นล้อเลียนประมาทปามากเคยจับจ้งล่วงเกิน เคยย่ำยีบีทาเคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ต่อคุณธรรมต่อพระศารรมทั้งหลายต่อสิ่งมีคุณทั้งหลายต่อพระศาสนาต่อวัดวาศาสนาต่อรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบารมีต่อพระสงฆ์นักบวชต่อองค์มหาบารมี ในทุกๆภาคส่วนหรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลายการทำลายวัดวาศาสนาทำลายศาสนาธรรมคำสอนหรือรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบารมีทั้งหลายการที่เคยขับไล่สายส่งองค์มหาบารมีพระสงฆ์นักบวชผู้ปรดสัตว์อริยสงเรียเจ้า รู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย,าลายนักบวชนักพรตผู้ทรงศีลทรงธรมรมทั้งหลายให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัยออกจากวัดวา,าศาสนากรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ต่อภาคส่วน,อวนขององค์มหาบรารมีไม่ว่าจะในรูปแบบของพระมหากษัตริย์พระจักกพัรดิ พระราชวงศ์องค์ครูมหาครูทั้งหลายไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามการก่อสงครามแย่งชิงแว่นแคว้นดินแดนการก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคีแบ่งแยกการปกครองการต่อต้านการแทรกซึมบ่อนทำลายการปล่อยข่าวลือข่าวลวงเพื่อโจมตี การใช้เล่เหลี่ยมในการลิดลอนบารามีของพระมหากษาัตริย์การลอบโปรงพระชนการวางยาพิษการขัดขวางการรวบรวมแผ่นดินแววนแควนดินแดนรวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมืองการปลุกปั่นยุโยงให้ต่อต้านให้แยกตัวออกจากองค์มหาบารมี ที่ลงมาโปรดในรูปแบบพระมหากษัตริย์หรือพระจกักรพรรดิไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามจะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามในทุกลักษณะกรรมทุกประเภทกรรมทุกกรณีกรรมในความขัดแยง้ง ในความปฏิเสธปริคะการต่อสู้รบราฆ่าฟันเข็นฆ่าประหัตประหารที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมีและลูกหลานบริวารแห่งองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมที่เคยกระทำในการลบราฆ่าฟันการทำสงครามการต่อสู้แย่งชิง กรรที่เคยล่านานิคมล่าเมืองขึ้นกระทำทรามานต่อประชาชนท้องถิน่นชนเผ่าต่างๆฝ่ายตรงข้ามการบิดเบียนทรัพยากรของแผ่นดินอื่นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการขับไล่สาส่งความบาดหมางขัดแยง้งทะเลาะเบ่อแวง้งการปิดล้อม การไล่ต้อนการเข็นฆ่าประหัดประหารการรอบฆ่ารอบทำลาย,ารรารรายหรือยกพวกขา้ารุมทำ,าทำ้ายทำลายทำลายย่ำบีบีทาต่อผู้อื่นด้วยศาสตราวุธหรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลายกรรมที่เคยใช้เชื้อโรคโรคระบาดหรือยาพิษในการเข็นฆ่าผู้คน ปะสุสัตว์หรือพืชอาหารในการทำสงคราม,ก,รามการทำลายฆ่าศึกศักศกตรูรหรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลายาาก,ลาการที่เคยกักขังจองจำลา่ำลามโซ่ตีตรวน,รวนการผูกมัดพันธนาการการตอกตรึงกระทำทรมาน,มานโดยการใช้ศาสตราวุธในการทิ่มแทงเชื้อเฉือน และเนื้อเถือหนังตัดอวัยวะโบยตีทุบตีบตตการเผาด้วยไฟการใช้ยาพิษสารพิษสัตว์มีพิษน้ำกดน้ำด่างน้ำเดือดควันไฟควันพิษ,พษการถ่วงน้ำหรือทำให้จมน้ำการบีบคั้นกดดันในการทำลายค่าศึกการป้นค่า การปล่อยให้อดอยากขาดแคลนอาหารหิวโหยจนตายการกักขังเอาเว้นท่าใช้งานได้ความทุกข์ทรมานการกระทำชําเราประชาชนฝ่ายตรงข้ามการต้อนค่าศึกการลงโทษการเข้นความลับต่อเหล่าศัตรูผู้อาฆาตนักโทษเฉลยศึกฆ่าทาสบริวาร ชนเผ่าต่างๆหรือชาวนาธิคมทั้งหลายหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามหรือที่กระทำต่อสรรัตว์ตดระฉานทั้งหมดทั้งสิ้นหรือการเบียดเบียนทางกายวาจาใจใดๆการเหยียบย่ำทําร้ายทําลายการใช้อำนาจจิตฤทธิ์เดช พลังอภิญญาคุณสายมนดำท้าทะาคมในการกันแกล้งรังแกการกระทำทรามานหันก่อให้เกิดบาดแผล <c oughs> ความเจ็บปวดทุกทรมานการกัดกินต่อร่างกายจนเกิดความเจ็บป่วยทุกโทษในกายในใจทั้งหลายหรือเข็นฆ่าจนถึงชีวิต ที่ได้เคยกระทําต่อผู้อื่นทั้งหลายที่เคยกระทําต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์พระสงฆ์นักบวชครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้มียทีวาสนาทั้งหลายไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์หรือที่ใช้กรรมในรูปแบบของเนรชานก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตามที่เคยกระทำมาในทุกพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรไม่ว่าจะกระทำเองถูกสั่งให้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามทีกรรมที่เคยฉวยโอกาสช่อชฉนคดโกงสร้างสถานการณ์สร้างความโกลาหลนวุ่นวายชักศึกเข้าบ้าน ทระยศหักหลังต่อคนหมู่มากโกหกหลอกลวงทุจริตเบียดบังต่อสาธารณชนต่อประเทศชาติบ้านเมืองท่ามกลางวิกฤตในการหาอยู่หากินเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบหรือกบเกินความผิดตนที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลายการค้ากำไรจนเกินสมควร สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยของตนและพวกพ้องซ้ำเติมสถานการณ์รเป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน,นบนความทุกข์ยากบนความเจ็บปวดทุกทรมานบนความหวาดกลัวหวาดผวาบนความคับแค้นใจ,นข,นใจของผู้อื่นทั้งหลาย,ลายการที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น การถกช่วยผลประโยชน์โดยมิชอบเบียดบังเอารัดเอาเปรียบสวมรอยเอาหน้าจากการให้การเสียสละการเกื้อกูลการช่วยเหลือต่อส่วนรวมของผู้อื่นทั้งหลายการที่เคยกดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบการเบียดเบียนการรีดนาทาเรนสร้างความเดือดสร้างความเดือดร้อน ต่อข้าทาสบริวารต่อสาธารณชนคนหมู่มากทั้งหลายทั้งทางตรงและทางอ้อมการเสี่ยมความคิดการล้างสมองการปลุกปั่นยุยงการให้ร้ายการสร้างความแตกแยกแตกสามัคคีการที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก่อให้เกิดการทะเลาะเบาแวง กระทบกระทั่งเข็นฆ่าประหัรประหารห้ามหันทำลายกันจะด้วยอุดมการก็ดีการเมืองการปกครองก็ดีผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องก็ดีความแค้นส่วนตนก็ดีจะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดีการใช้กฎหมายบ้านเมืองการใช้ตำแหน่ง อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบในการบีดเบียนการปราบปรามกดขี่ข่มเหงสร้างความได้เปรียบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้องโดยมิชอบกรรมที่เคยเกี่ยวข้องกับการก่อสงครามกลางเมืองการจลาจลทั้งหลายในทุกแว่นแควนดินแดน การที่เคยทำแทงตัดชีวิตผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อมทุกลักษณะกรรมทุกกรณีกรรมทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตามการที่เคยกระทำกับองคุณพ่อแม่บุปการีการทำร้ายทำลายจะด้วยกายวาจาใจก็ตามอากุศลกรรมทั้งหลาย การพร่ำบนกลดาความเนรคุณการเข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเคยกระทำมาในภพหนึ่งชาติใดก็ตามกรรมที่เคยเบียดเบียนต่อพื้นแผ่นดินต่อธรรมชาติต่อสิงสาราสัตว์มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นๆ ในทุกชั้นภูมิการที่เคยใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติอย่างเกินสมควรเป็นไปเพื่อการบีดเบียนเพื่อสนองความทยานอยากความโลภหมกมุ่นสารวนกับความเป็นความอยู่ของตนและพวก้องข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้ว ขอให้องค์มหาบรา,า,ร,ร,าร,รมีทั้งหลายทรงใด้โปรดยกโทษอาโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอาโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและข้าพเจ้าทั้งหลายขอยกโทษให้อโหสิกรรมแก่ลูกหนี้กรรม หรือคู่กรณีกรมกร,กรมทั้งหมดทั้งสิ้น,ท,ท,นที่เคยกระทำกรมกำกรมกับข้าพเจ้าเอาไว้อย่างหมดจิตหมดใจ,ดจ,ดใจเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อการและการอีตอตอก,รอกต่อไปขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติดความหลงตั้งเอาในประเทศชาติบ้านเมืองในแผ่นดิน ในแว่นแควนลินแดนในลาบสกาละในกตินิยมในอุดมการในความเชื่อความศรัทธาในภาระหน้าที่ในยศถาบรรดาศักดิ์ทิฏฐิมานะแห่งตนความยิ่งใหญ่ของตนคำปฏิญาณตนคำสั์สาบานคำสา,าบแช่งทั้งหลาย ขถอถอนความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังความยึดติดในกิจยศักดิ์รีความหลงยึดติดในแนวทางในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตนความหลงยึดติดหรือความปฏิเสธปฏิฆะในพระศาสนาในพระศาสนาในภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี ผ,ผู้โปรดสัตวครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอถอดถอนความมหังการ,ราความลำพองทั้งหลายความเครียดแค้นชิงชังค,ค, ang, ความอาฆาตพ,พยาบาทจองเวรจองกรรมทั้งหมดทั้งสินงงส้นที่เคยมีกับทุกๆฝ่ายที่ทำให้ต้องมาติดค้างในพื้นที่สงครามพื้นที่สู้รบ พื้นที่โรคระบาดพื้นที่ขัดแย้งรหรือต้องมารับผลของกรรมผลของความลงยุดติดไม่จบไม่สิ้นนะขอส่งคืน,คนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น,นขอประกาศชดใช้นี่เวนี่กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กรณีกรรม เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรเวทีวาสนาบาร,รมีที่มีต่อพระจธรรมที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศาสนา และด้วยมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทะลวง และอนุภาพในการโปรดสัตว์โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเธอโอโหสีโอโหสีโอโหสีโสโสโสหยัดน้ำหน่อยอ้าให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เราชั้นภูมิจิตญาณทั้งหลายในพื้นที่ภาคกลางนะกรุงเทพปริมณฑลทั้งหลายนะ ลูกหลานบริวารทั้งหลายนะในทุกภาคส่วนเจ้ากรรมนาเวรคู่กรณีกรรมนะที่ขององค์มหาบารมีทุกๆพระองค์นะมีส่วนในทั่วกันไปตลอดการเทอนาบยภูมิทั้งหลายโสโสโขวดอะ มูลาชันภูมิมีส่วนในทั่วกัน